สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์แจ้งไบรตัน แปดสิบ ล้านปอนด์แลกกับทางไกเซโดบอกว่าแพงจนเกินไปนะ โดยการนี้ทาง chelsea ไม่พร้อมจ่ายเงินจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะแลกตัวมอยเซส ไกเซโดตามการรายงานจากทางเดอะไทม์โดยสิงห์คราม chelsea กำลังเร่งหาเร่งล่ามิดฟิลด์รายใหม่นะฮะ โดยมีชื่อไกเซโดถูกโยงจากต่อเนื่อง แถมมีการรายงานข่าวระบุว่านักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมดังลอนดอนล่วงหน้าไปแล้ว ขณะนั้นการรายงานล่าสุดผ่านเดอะไทม์เปิดเผยนะว่า chelsea ไม่พร้อมทำตามเงื่อนไขเดอะซีเกิลที่วางค่าตัวกองกลางชาวเอวาดอร์รายนี้ไว้ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์แม้ไกเซโดเพิ่งจะต่อสัญญาออกไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ทางนกนางนวลแดนใต้ก็พร้อมจะเปิดทางปล่อยมิดฟิลด์ไว้สิบปีรายนี้ออกจากสโมสร โดยมีเงื่อนไขต้องได้ค่าตัวตามที่วางเอาไว้ ฝั่ง chelsea สนใจไกเซโดอย่างมากทว่าล่าสุดนั้นสื่ออังกฤษเปิดเผยเกี่ยวกับจุดยืนของสิงห์คราม chelsea ที่ไม่พร้อมจ่ายเงินสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ขณะนั้นสื่อเมืองผู้ดีก็เปิดเผยได้ว่า chelsea จะพยายามต่อรองราคาและก็หาทางเจรจาเพื่อดูท่าทีของไบรตันเกี่ยวกับการสอดแทรกเงื่อนไขเข้าไปในข้อเสนอในครั้งนี้ อินเตอร์มิลานจ้องโมราต้าหากปิดดีลลูกากูในครั้งนี้ไม่ได้ ซึ่งอินเตอร์มิลานพร้อมกระโดดร่วมวงแย่งตัวอัลบาโรโมราต้าหากไม่สามารถจะดึงโรเมลูลูกากูมาร่วมทีมอีกหนึ่งรอบ ซึ่งอินเตอร์ต้องการยืมตัวลูกากูมาใช้งานในฤดูกาลหน้ากันอีกครั้ง แต่ chelsea ปฏิเสธปล่อยยืมตัวเพราะว่าต้องการจะขายขาดในราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโร เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการนำทีม นอกจากทางอินเตอร์มิลานแล้วนะฮะ ลูกากูเองก็ได้รับความสนใจจากทางหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะการเล่นให้กับทางอินเตอร์มิลานในครั้งนี้ ซึ่งทางกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานข่าวว่าอินเตอร์จะยื่นข้อเสนอรอบสองให้ chelsea ในรูปแบบการยืมตัวพร้อมมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร แต่หากข้อเสนอใหม่ยังถูกปฏิเสธอีก ทัพงูใหญ่ก็เตรียมจะเบนเป้าไปหาโมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนของแอตเลติโกมาดริดที่มีค่าตัวประมาณ สิบ ล้านยูโรในครั้งนี้ อันฮิรานประกาศทางการคว้าคูริบาลีนะ โดยทางอันฮิรานสโมสรซาอุดิอาระเบียยืนยันการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับทางคาริดูคูริบาลีเซนเตอร์ทีมชาติเซเนกัลที่ยืนย้ายมาจากทาง chelsea ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร โดยทางคูริบาลีค้าแข่งกับทาง chelsea ได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น หลังย้ายมาจากทางนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนจะย้ายมาอีกครั้งในการเล่นให้กับทางลีกซาอุดิอาระเบียด้วยการเซ็นสัญญากับทางอันฮิรานโดย chelsea ประกาศยืนยันถึงการปล่อยตัวคูริบาลีที่ลงเล่นให้กับทางทีมสามสิบสองนัดในฤดูกาลที่แล้ว พร้อมอวยพรให้ปราการหลังทีมชาติเซเนกัลโชคดีสำหรับการเส้นทางใหม่ ขณะที่อันฮิรานก็ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะว่าได้สัญญารับวัย สามสิบสอง ปีรายนี้เป็นระยะเวลา สาม ปี ค่าเหนื่อยปีละประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ส่วนค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร สำหรับทางคาริดูคูริบาลีกลายเป็นอีกหนึ่งสตาร์ดังที่ย้ายมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียต่อจากทางเบนเซม่า เอ็นโกโลกองเต้ โรเบนเนเวชขณะที่เอดูอาร์เมนดี้กับทางฮาคิมซีเยชก็เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ในครั้งนี้นะ สิงห์พร้อมฉีกสัญญาอาซิริโกต้าให้ซบงูฟรีนะ โดยการที่ทาง chelsea ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะยกเลิกสัญญากับทางเซซ่าอาซิริโกต้ากองหลังตัวเก๋าซึ่งจะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานแบบไร้ค่าตัวในช่วงสัปดาห์นี้ได้ซึ่งดาวเตะวัยสามปีรายนี้ได้ไปไม่ได้เป็นแกนหลักของสิงห์บลูในรายการที่ผ่านมาหลังทีมทุ่มเงินมากกว่าหกร้อยล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพโดยลงสนามไปเพียงแค่สามสิบสองเกมในทุกรายการโดยตามรายการการรายงานนะฮะฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุเลยนะว่าอาซิริโกต้าได้ตกลงสัญญาสองปีกับทีมที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแล้วโดยสิงห์บลูนี้ไม่ต้องการจะเรียกร้องค่าตัวของอาซิริโกต้าแม้ว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งโรมาโน่ทวิชนะว่ามีความเข้าใจว่าตอนนี้เซซ่าอาซิริโกต้าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางอินเตอร์มิลานแล้วด้วยสัญญาสองปีคาดหมายนะว่า chelsea จะปล่อยเขาไปโดยเป็นการยกเลิกสัญญาแม้ว่าจะยังมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามทีซึ่งมีความเคารพอย่างแท้จริงมาตลอดระหว่างอาซิริโกต้ากับทาง chelsea ในครั้งนี้เลยนะ chelsea ได้หัวหอกดาวรุ่งบิยาเรอันในครั้งนี้ โดยทางนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าบิยาเรอันในวัย ยี่สิบสอง ปีผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการย้ายไปซบสิงห์สำอาง chelsea โดยนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าบิยาเรอันวัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการย้ายไปซบสิงห์สำอาง chelsea ในครั้งนี้ โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าว่าก่อนหน้านี้แจ็คสันมีค่าสัญญาฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวนั้นไม่น่าจะมีปัญหาและคาดการณ์กันว่าจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเขาย้ายไปยังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก่อนหน้านี้ทางบรอนมัธตกลงเซ็นสัญญากับทางแจ็คสันตั้งแต่ทีมชาติเซเนกัลในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่แจ็คสันตรวจร่างกายไม่ผ่านด้วยปัญหาเจ็บเอ็นร้อยหวายซึ่งฟอร์มการเล่นซีซั่นที่ผ่านมาแจ็คสันยิงได้ สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากทั้งหมด สามสิบแปด เกมให้กับทางบิยาเรอันในครั้งนี้ chelsea ยืนยันปล่อยคูลิบาลีย้ายซบเรอันฮิรันอย่างเป็นทางการนะ โดยงานนี้นะผมทาง chelsea นะฮะก็เป็นยืนยันปล่อยตัวคาริดูคูลิบาลีไปร่วมทัพอันฮิลานสโมสรในลีกศึกอาซาอุดิโปรลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งกองหลังในวัยสองปีรายนี้เพิ่งย้ายจากทางนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแม้ว่าตอนแรกเขาเป็นตัวหลักในแผนเกมรับของ chelsea แต่บทบาทของเขาลดลงหน้าหลังจากที่มีอาการหาอาการบาดเจ็บโดยทางคูลิบาลีลงเล่นสามสองนัดและก็ทำไปได้สองประตูรวมทุกรายการให้กับทาง chelsea ตลอดช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาโดยสิงห์บลูจบอันดับ สิบสอง ในศึกพรีเมียร์ลีก เราขอบคุณโคริดูสำหรับการมีส่วนร่วมของเขาทั้งในและก็นอกสนามตลอดช่วงที่เขาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และขออวยพรให้เขาก้าวไปสู่ขั้นต่อไปในเส้นทางการค้าแข้งแถลงการจากทาง chelsea ได้กล่าวระบุโดยทางคูลิบารีเนี่ยจะย้ายซบทางรูเบนเนเวสทันทีนะฮะที่ตัดสินใจอำลาวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพื่อเข้าร่วมค้าแข้งในตะวันออกกลางเช่นเดียวกัน เงินเท่านั้นที่ knock everything เหตุผลสำคัญที่สุดในการไปยังซาอุดิอาระเบียของคูลิบารีกองเต้เนเวสและคนอื่นๆโดยการนี้ภายใต้การตัดสินใจของเหล่าดาวดังพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะ chelsea ที่เลือกตบเท้าไปยังทางโปรลีกซาอุดิอาระเบียอาจมีคำถามนะว่าเพราะอะไรพวกเขาจึงเลือกทางนี้เพื่อความท้าทายใช่ไหมหาโอกาสการเล่นสม่ำเสมอใช่หรือไม่เปิดประสบการณ์ฟุตบอลตะวันออกกลางจริงหรือเปล่าลุ้นความสำเร็จช่วงบั้นปลายอย่างนั้นหรออย่างไรก็ตามไม่ใช่นะฮะอย่างที่อะไรสลับซับซ้อนขนาดนั้นหรอกครับเพราะเหตุผลสำคัญก็คือมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนั่นคือเงิน โดย ยี่สิบหก เดือน หก คอนเฟิร์มดีลไหนกันบ้างแล้วนอกจากที่ปิดดีลไปเป็นที่เรียบร้อยและทราบกันดีอยู่แล้วอย่างคาริมเบนเซม่ากับเอ็นโกโลกองเต้ช่วงไม่กี่วันหลังมานี้โปรลีกซาอุดิอาระเบียก็ยังได้เปิดประตูรับซูเปอร์สตาร์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยประมาณนี้ก็จะมีเอโดอาร์เดนดี้จาก chelsea ไปอันอารีแม้ว่าทางยังรอการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่นายทวารผู้มีเส้นทางการผจญภัยเหมือนหนังที่ดีเรื่องหนึ่งโดยปล่อยจากทางแชร์บรูคตกงานเริ่มหางานทำ ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีเซ็นสัญญากับทางบักเซแจ้งเกิดกับทางแบรนด์ย้ายไป chelsea ครองแชมป์แชมเปี้ยนลีกภาคสองหลุดเป็นสำรองไร้อนาคตกับทาง chelsea ไปเริ่มต้นใหม่ที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นข่าวจากทุกสำนักนะว่าสามารถตกลงกับทางอันอารีหนึ่งในสี่น้องใหม่ของโปรลีกได้แล้วซึ่งนายประตูเซเนกัลในวัย สามสิบเอ็ด ปีนับเป็นซูเปอร์สตาร์รายแรกของอันอารีในครั้งนี้อีกด้วย คนต่อมาก็จะเป็นฮาคิมซีเยสจาก chelsea ไปอัลนาเซอร์จะออกจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวต้นปีที่ผ่านมาแล้วแต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับเขาจนจากแทบท็อปทีมเกรดพรีเมียมอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงถึงตอนนี้ทางฮาคิมซีเยสก็กำลังจะเซ็นสัญญากับทางอัลนาเซอร์แทนแล้วเอาเป็นว่าถึงไม่ได้เล่นเคียงข้างเมสซี่ก็จะมีเพื่อนใหม่เป็นคริสเตียโนโรนัลโดก็แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นโรเบนเนเวสจากทางวูฟแฮมตันไปอันฮิรานแถลงดีลเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเป็นแชมป์โปรลีก สิบแปด สมัย อันฮิรานตกลงจ่าย สิบเจ็ด เอ่อ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์ให้กับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เพื่อคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไปเป็นซูเปอร์เรือธงแห่งลีกซาอุดิอาระเบียด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเนเวสสามารถย้ายไปยังท็อปทีมไหนก็ได้ทั้งนั้นโดยเฉพาะบาร์เซโลนาที่อยากได้รวมไปถึงแมนยูที่เป็นข่าวมานานแต่ก็ชัดเจนแล้วนะว่าอันฮิรานเป็นผู้ชนะการประมูลด้วยการยอมจ่ายหนักถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แลกนักเตะที่เหลือสัญญากับทางวูฟอีกเพียงแค่ปีเดียวณตอนนี้เท่ากับว่าเนเวสเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของโปรลีกในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ และต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นคาริดูคูลิบารีจาก chelsea ไปอันฮิราน อย่างไรก็ตามการเลือกเก็บคูลิบารีเอาไว้จนเลยจุดพีคก็กลายเป็นหนามที่ย้อนขึ้นมาทิ่มแทงนาโปลีเองว่าที่สุดแล้วต้องปล่อยขายกับทาง chelsea ราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์ตอนที่นักเตะเข้าสู่ระยะสัญญาปีสุดท้ายช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งจากร้อยมาเหลือเพียงแค่ สามสิบสาม ล้านก็เหลือเพียงแค่ราว ยี่สิบ ล้านเท่านั้นในการย้ายออกจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปซบตักอันฮิรานที่เดียวกันกับทางบรูเบนเนเวสในสัญญา สาม ปีหลังจากสวมเครื่องแบบตราสิงห์ได้เพียงแค่ปีเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็ควรถือเป็นการกำขี้ดีกว่ากำตดของ chelsea อยู่เหมือนกันเมื่อคูลิบารีสูงวัยถึง สามสิบสอง ปีแล้วเขาก็ไม่ขายตอนนี้ก็มีแต่ราคาร่วงลงไปทุกปีดีไม่ดีถ้ามาริซิโอโปเชตติโนเข้ามาแล้วไม่ใช้ก็มีโอกาสที่จะขายไม่ออกก็สูงอยู่เช่นเดียวกันนะในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกท่านครับ